เห็นไหมนี่คือฤดูกาลที่เป็น ใช่นี่อ้อยเยอะบางอย่างถ้าเราถ้าเราเราลงที่เป็นเนี่ยอย่างเดียวมันก็เกินไป สิ่งที่เรามันอ่ะกับอ้อย เขาเขาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ว่าเขาเติบโตไปด้วยกันได้ เขาไปด้วยกันได้นะอยู่ในหลักที่เป็น เอาตัดอ้อยเสร็จ ไม่มีมันเหรอมันนี่คือเราใช้แค่หัวนี่หัวหัวที่เป็นอะไรอ่ะ หัวอกหัวใจแล้วก็หัวที่เป็น เป็นส่วนที่เรียกว่า มันมันยังอยู่ในด้านที่เป็นการมันยังงอกมาได้กับในสิ่งที่เป็นในการเวลา ช่วงเวลาที่มาเก็บอ้อยเอามีมันด้วยไม่เอาเหรอเอาสิทำไมอ่ะ ก็นั่นแหละคือหลักที่เป็นเนี่ยอย่าให้มันหนาความถี่ที่เรียกว่าเป็นเนี่ย ไม่มีใจอ่ะเพราะบางอย่างไม่ได้ข้าวอ่ะก็คือสิ่งที่ว่าคือบางอย่าง มันเนี่ยถ้าเราต้มกับน้ำน้ำนี่เรามีเนี่ยน้ำมาต้มไฟก็ทำเป็นอยู่แล้วเนี่ย มันยังเป็นหลักที่ว่า กินได้กับในหลักที่เป็นเนี่ยน้ำตาลเนี่ยนี่ก็คือน้ำตาลกินกันเนี่ยยังกินได้นมก็มีนมที่เป็น คนละผสมกับในหลักที่เป็นเนี่ยจิตใจอ่ะเพราะบางอย่างบางคนที่เป็นเขาไม่มีอะไรอ่ะแต่นี่คือที่อยู่ในดินอ่ะ คนที่ขุดรากมันยังกินได้ แต่รากอ้อยขึ้นมามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรอ่ะ ข้าวถ้าสีไม่เป็นอ่ะมันก็อยู่ในหลักตำไปขนาดไหนจะตำ ทั้งตำทั้งเนี่ยมันมันก็เป็นสิ่งที่เป็นยังไงเนาะ คืออยากอยากให้มีใจให้กับในด้านที่เป็นเนี่ย เนี่ย ด้านที่เป็นไหลทางข้างทางกูไม่ได้มาตรงเหี้ยกูมาทางไหลไหลอะไรอ่ะ ไหลบักไหลที่ไหลไหลอะไรไหลตายไหลตายเป็นมึงพยายามทำหลายครั้งแล้วไม่รู้จะพูดยังไงนะมันเป็นหลักสามัญชนที่เป็น มึงอยู่เพื่ออะไรอ่ะกูอยู่เพื่อแค่นั้นแหละเพื่ออะไรอะไรเนี่ยถามตัวมึงเองอ่ะแต่กูบอกในสิ่งก็เป็น บอกแล้วเงี้ย โอกาสที่ยังอยู่กับในหลักที่เป็นเนี่ย กูไม่ได้เป็นคู่คู่กูไม่มีไอ้เหี้ยเขาไม่อะไรพวกมึงอยากจะบอกเขาเต้นที่หลักขี้นะหลักขี้เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาที่พวกมึงสบายใจเพราะนี่คือมึง เอามึงไม่เหมือนมันเนี่ยอะไรกันนั่นเนี่ยมันมึงไม่มัน แล้วแต่พวกมึงพวกมึงกับมันมันแตกต่างกันเยอะ มึงเป็นมอม้าเป็นนำงูอ่ะ มันเป็นงูถึงไอ้นี่ว่ะอะไรคือชิเมล่า ชีอะไรคือชีอะไรคือเมล่าเมล่าที่เป็นไหนชิเมล่าคืออะไรมึงไปหาดูแล้วบ้านนากู เขาเรียกว่าไงนี่คือหลักที่เป็นทางที่เป็นเนี่ยอะไรคือคนอ่ะมึงดูเอานี่คือคนที่เป็น ทีนี้ก็คือความห่วงใยที่อยู่ในหลักที่เป็นไหน เดี๋ยวมึงเจอเรื่องในสิ่งที่เป็นเนี่ยเนี่ยหมู่บ้านงูจงอางเขาเป็นไหน หมู่บ้านที่เป็นงูอะไรคืองูที่เป็นเนี่ย เพราะเราความมั่นคงอ่ะความมั่นคงที่อยู่ในหลักที่เป็นอะไรคือพิษ พิษพิษที่มึงจะรีดเหรอ เขาเรียกว่าอะไรพิษไม่ต้องรีดให้รู้จักในด้านที่เป็นเนี่ย เรียนรู้แล้วก็ยาถอนพิษอะไรคือยาถอนพิษอะไรคือด้านที่เป็น สุขภาพจิตตอนนี้หลักที่เป็นความคิดของความเป็นคนที่ พิษอ่ะพอพานใช่นี่คือพอพาน วางไว้ถูกที่มันก็คือถูกแต่วางที่ที่ผิดมึงจะเจอเรือหรืออะไรสออะไร สอที่มันไอ้เหี้ยเรียกว่าใบไม้นั่นคือใบอะไรใบเสร็จมึงจะเสร็จตอนไหนล่ะเสร็จตอนเป็นหรือเสร็จตอนตายเสร็จในตอนที่มันจะ ไหลมาที่ถนนหรือจะไหลมาตามที่เป็นน้ำกับด้านที่เป็นต้น นี่คือน้ำมันจะคือไงเนาะบางอย่างองศาที่เป็นเองนี่เองครับผม เอ้ยรู้ว่าเนี่ยถ้าดินถล่มมาองศานี่มันจะเป็นยังไงอ่ะ นี่คือหลักที่เป็นรู้ใช่ไหมว่าถ้าฝนตกลงมามันจะ ไหลมากับน้ำแล้วนี่คือน้ำจะเป็นลื่นจะลื่น มันจะตื้นนู่นเข้าไปในป่าอ้อย บางอย่างแล้วเอาเอามันปลูกด้วยเลยหลักที่เป็นเนี่ย ใช่ถ้าดินถ้าดินมันแห้งเกินไปมันก็ขึ้นไม่ได้ แต่มันเป็นช่วงเวลาที่ว่าอะไรคืออ้อยนั่นแหละคือความชื้นที่อยู่ในหลักที่ว่าเป็นอ้อยคือไง จัดระเบียบนิดนึงให้เป็นแถวเข้าระเบียบเขาเรียกว่าอะไร ก็ทางตรงไปตรงมานิดนึงมันก็จะมีสิ่งที่เป็นเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นลูกหลานดูคนที่เขาไม่มีจะกินอ่ะก็ยัง รู้จักคำว่ามันมันคืออะไรเอา มันมันบ่แม่นของเฮาเหรอเอาก็ของเฮา <laughs> ก็ของเฮานี่แหละ เฮานี่คืออะไรเอา โหกอยู่ที่ไหนฮอลคู่พี่โหกหัวคิดนั่นแหละมันจะได้สิ่งนี้เป็นเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรเงี้ย แล้วเข้าใจมันอ่ะเขาว่ามันคืออะไรมาม่ากับน้องหนูเหรอใช่กูก็ไม่ใช่มนมนอะไร นี่มนอมแลอมแล เอามันเนี่ยคือนั่นนี่เป็นเนี่ย บางอย่างเห็นว่าเขาพบเป็นไฟอ่ะเขาเรียกเป็นเนี่ย น้ำมันที่เป็นนี่คือนั่นที่เป็น เขาเรียกหลักหลักการของสาธุเลย สาเอหลักการของเอ มันที่เรียกว่าต้องเขาเรียกเป็น พิษที่อยู่ในหลักที่เป็นเนี่ยช่วงเวลาที่เป็น timing อ่ะคือยังไงเนาะ แต่นั่นแหละให้รู้จักในด้านที่เป็นคุณค่าของคำว่ามันที่ว่าจะช่วย ปกป้องและป้องกันกับในสิ่งที่เป็นอันตรายต่อในหลักที่เป็นเนี่ย ศัตรูอะไรคือสัตว์ที่เป็นตรู ศัตรูนี่อะไรคือสัตตาศัตรูคือสัตตาอะไรคือตาที่เป็นทำให้เสียหาย คนละตาที่ว่าเป็นตาที่ชุดตาเลยชุด ตาชุดไหน คนละตาที่เป็นชุดชุดที่เป็นแหน่ ตาที่ไม่ได้กลับไปหายายคืออะไรไปดูย่าดูดูยาย่าโมน่ะ ไอ้คือพ่อขุนรามคำแหงพ่อขุนรามอยู่ในหลักที่เป็นแหน่ ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะ สิ่งที่อยู่พันท้ายอะไรคือพันท้ายนรสิงห์อ่ะ พันท้ายพันที่อยู่ที่ท้ายอ่ะ มันเป็นหางเสือไอหางเรือหางเสือหาง คำว่าหางอ่ะให้ดูคำว่าชิเมร่าชิเมร่าที่เป็น เขาเรียกเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้คนอื่นเสียหายกับในหลักที่ว่าตัวอะไรอ่ะ เขาเรียกผสมพันธุ์ผสมที่เป็นพันธุ์อ่ะผสมพันธุ์พันธุ์ไหนอ่ะ พันธุ์ที่เป็นตัวแต่ไม่รู้จักน่าจะเป็น ผูกพันอ่ะอะไรคือผูกพัน ผสมอ่ะอะไรคือเสืออะไรคือนั่นเป็นลูกเสืออะไรคือบล็อกเก้น อะไรคือนั่นที่แตกต่างจากในหลักที่เป็นความเป็นความเป็นจริงทั่วไปอ่ะ เพราะแล้วลูกตะกร้อลูกตะกร้ออะไรคือลูกที่เป็นตะกร้อ คุณจะเตะลูกหรือคุณจะยังไงลูกกับในหลักที่เป็นเนี่ย เขาเรียก ลูกเสือเนี่ย คุณเอาเอาสิ่งนี้เป็นเนี่ยเขาเรียกตะกร้อตะกร้อที่เป็นบล็อกเก้นบล็อกที่เป็น วี โอ วี โอ อ๋อทำไมเราจะ มีงานด้วย เขาเรียกว่าเป็นบล็อกที่เป็นเนี่ยอะไรคือบล็อก วี โอ เอ็กซ์ หรือ วี โอ แบบไหนเราก็ไม่รู้แต่นี่คือบล็อกเก้นบล็อกเก้นที่เป็นเนี่ยอะไรเก้นอะไรคือเฮนเก้นอะไรบล็อกเก้นเก้นที่เป็นเนี่ย จะพูดยังไงมันเป็นหลักที่เป็นเนี่ย ให้ให้รู้จักนี่นั่นคำว่าลูกเสืออะไรคือลูกเสืออะไรคือ tiger ถ้าคุณรู้จัก tiger เนี่ยคุณจะไปทางที่เป็นเนี่ยสากลเนี่ยแต่คำว่าลูกเสือเนี่ย พ่อแม่เขาอยู่ไหนเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นอย่างนั้นน่ะ ให้รู้ว่าทำไมลูกเสือถึงอยู่ในหลักที่เป็นเนี่ย เป็นเครือของอะไรอ่ะ เครือของสิ่งที่เป็นเติบโตไม่ได้เหรอเพราะอะไรอ่ะ อะไรคือ Peter Pan Peter Pan นี่คืออะไร Peter Pan เนี่ยคือหลักที่เป็นเนี่ย คำว่าตมอะไรคือตมอะไรก็เลยเป็นคมที่ว่าอยู่ที่ไหนหรอแม่ อยู่ที่บ้านอะไรคือบ้านบ้านอะไรอ่ะ บ้านเด็กกำพร้าบ้านที่เรียกว่า มีแต่คำว่ากรรมที่เรียกว่า อะไรคือเด็กหออะไรคือเด็กกำพร้าอะไรคือเด็กที่เรียกว่าเป็นเนี่ย เด็กเลี้ยงแกะเอาเขายังเป็นคนนั่นน่ะคนอะไรอ่ะ อะไรคือแกะ บางอย่างสิ่งที่เลี้ยงแกะเนี่ยแกะอะไรอ่ะ แกะกับแพะแตกต่างกันตัวไหนบางอย่างสิ่งมีชีวิตที่ว่าเติบโตเป็น เออ อยู่ที่กาลเวลาคนเราจริงๆครับผมมันจะเป็นทางที่เป็นพีเตอร์แพนเพราะแพนเนี่ยอะไรคือแพนที่เป็นแพนท่าแพนที่เป็น คนละแพนอยู่ในหลักที่เป็นเนี่ย พีเตอร์แพนเนี่ยอะไรคือพีเตอร์แพน พีเตอร์แพนกับพีเตอร์พาน มีแพนกับพานเนี่ยบางอย่างคืออย่าให้เขาเสียหายกับทางเถอะ นี่คือค่ายเป็น ค่ายเป็น ติ นะสุรานนท์ตินะสุรานนท์ใช่ครับผม ตินี่คือคำว่าสติที่อยู่ในหลักที่เป็นแหน่นั่นก็บอกแล้ว อายอ่ะอายในสิ่งที่เป็นเนี่ย นู่นเขาเชื่อมต่อถึงนู่นถึง วัดเขาบนอุทยานหลวงพ่อนี่คือเรื่องจริงอย่าอย่าจะจะ อย่าทำในสิ่งว่าทำไมไม่รู้ไม่ชี้ นี่คือเรื่องจริงที่เชื่อมต่อกับด้านที่เป็นไหน วัดหลวงพ่อบนอุทยานวัดหลวงพ่อสำราญวัดสำราญเขามากล้วยเนี่ยปลูกอะไรคือกล้วยอะไรคือให้เด็กได้เรียนรู้ในสิ่งที่เป็นเนี่ย เขาเรียกว่าไงนะมันเป็นหลักที่เป็นเนี่ย แค่รูปปั้นนะ ไม่ได้ยากอะให้รู้ให้เข้าใจในสิ่งที่เป็น เคารพและเกรงกลัวต่อในหลักที่เป็นเนี่ย เขาก็มีหัวหัวที่เป็นหัวใจคือหัวใจหัวที่เป็นหัวอก หัวอยู่ที่อกคือหัวแบบไหนอะ อะไรคือฮอนฮูก นั่นแหละฉันเข้าใจในด้านที่เป็นเนี่ย หัวคิดแล้วก็หัวอกอยู่ที่ไหนตรงกลางนั่นคือตรงกลาง นั่นคือทางที่เป็นแบบไหน เอาเฮลิคอปเตอร์ใช้ใบอ่ะนี่คือใบพัดที่เป็นเนี่ย เขาให้ถึงอ่ะถึงไหนรู้ไหม ถึงในด้านที่ว่า อยู่ในหลักที่เป็นขอบเขตของประเทศไทยคืออะไรอ่ะ อันนี้คือเฮลิคอปเตอร์ นั่นคือใบที่เป็นเนี่ย เอาป้ายหายไปแล้วหมดแล้วน่ะ <laughs> เนี่ยในนี้เขาเอาไอ้นั่นน่ะ วัดเกียร์ฟาง ทำไมจะไม่รู้ แต่เราไม่อยากจะไปรบกวนอะไรรบกวนเหรอเอาทำทุเรียนกวนนะ ก็นั่นแหละคิดดูเอา ถ้าไม่ใช่เราก็แม่ถ้าทำทุเรียนกวนเราไปดูอยู่ทุเรียนกวนเป็นไง แต่กวนตีนเหรอโอ้ย ผมรักฟุตบอลผมไม่ได้กวนตีนผมก็กีฬาเหมือนกันนะ ทำยังไงล่ะ แต่ถ้าฟุตบอลมันทำให้บ้านเมืองเราเสียหายขนาดนี้ อย่าทำดีกว่าเนี่ยมาช่วยเจ้าหน้าที่ทำนี่ถือเป็นงานการคืออะไรอ่ะ บางอย่างถนนอ่ะนี่คือมูลค่าคือเงินเงินที่อยู่ในหลักที่เป็น เยอะมากกับในหลักที่เป็นเนี่ย ทางทำทางหลายทางอย่างเงี้ย ทำไมเราไม่ทำให้มันสูงขึ้น สูงขึ้นนี่ไม่ใช่สูงขึ้นแบบนี้ ทางที่ว่าสูงอ่ะอยู่ไหนอยู่ทางที่เป็นภูมิที่ดีอ่ะคือภูมิ เขาเรียกว่าเป็น รางรถไฟคืออะไรอ่ะรางที่มัน ใช่ขึ้นเหล็กเหล็กที่อยู่ในเสาไฟฟ้าเนี่ย ข้างล่างเนี่ยคือระบบไฟฟ้าที่เป็นอยู่ในระบบที่เป็น แสงโซลาร์เซลล์เราก็มีกับเนี่ยที่เป็นไปให้ถึงอ่ะถึงอะไรอ่ะ เนี่ยเขาเรียกว่า four metal เนี่ยมือเหล็กแขนเหล็กเนี่ย four metal เขาเรียกทำเพื่อครอบครัวเนี่ยให้รู้ว่าอันคือ four metal นี่เขาเรียกว่า monster car เนี่ย monster car เนี่ย นี่คือ monster car ที่เป็นเนี่ย ให้รู้ว่าอะไรคือ monster สิ่งที่แตกต่างกับเราเยอะคืออะไร monster car อืมก็เราเป็น Bobcat Bobcat ที่เป็นเนี่ย Bobcat ที่เป็นเนี่ย คำว่าบ๊อบที่อยู่ข้างในอะไรคือ cat ที่เป็น ซานี่ แล้วจะมีไอ้นี่ด้วยซาไคเซไค พุ่งตรงมันเป็นหลักที่เรียกว่า คำว่าเพื่อที่เขาผลิตขึ้นมา คำว่าเชื้ออยู่ในหลักที่เป็นเชื้อสาย